ไม่ต้องคิดไม่ต้องคัด ผมจัดไว้ให้แล้วครับก่อนอื่นเลยครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ FC คอฟุตบอลครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ่อกับตุ๋งคอนเนอร์อีกคือเก่าเหมือนเดิมครับค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นจังไดกันแน่พ่อแม่พี่น้องกับแนวทางที่ว่างเอาไว้ให้ทางหน้าช่องครับก็หลุดไป 3 แต่ก็หวานมา 4 ที่ over score และก็หวานกันต่อ signature ในชมรมครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนักตัวเน้น และก็อีกหนึ่งชุดอัลบั้มครับใครที่ติดตามผลงานของผมในชมรมก็พอได้ยิ้มอยู่บ้างครับโอ้โหเมื่อวานนี้ น่าเสียดายหลายพ่อแม่พี่น้องผมว่าแล้วราคามันแปลกคู่บาร์เซโลนาไหม แอตมาดริดนะ เพิ่งจะสะดุดให้กับเรอัลเบติสมาแต่กำแพงที่เปิดมาเมื่อวานน่ะโอ้โหมันต่างกันอย่างมากผมว่าโยนราคามันเปลี่ยนกระแสมันเปลี่ยนโอ้โห บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้ผมมาคัดมาจัดมาแก้มือให้พ่อแม่พี่น้องไหมอีกคือเก่าครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอฝากไว้ติดตามที่ช่องตุ๋งคอนเนอร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจแนวทางเพิ่มเติมครับใต้โปรไฟล์เลยครับลองอ่านสักนิดครับแล้วไปเจอกันได้ในชมรมครับของดีของชัวร์ต้องอยู่ในครอบครัวเท่านั้นครับแล้ววันนี้ไปลุยกันเลยครับว่าจะมีคู่ใดแน่ พ่อแม่พี่น้องคู่แรกแหกมันครับประเดิมคู่แรกเลยผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปที่ลีกลาลิกาสเปน2ครับระหว่างอัลเมเรียครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันดอร่าครับสำหรับคู่นี้ครับทางฝั่งทีมเจ้าบ้านเหมือนกำชัยไว้ในกำมือแล้วครับเพราะว่าติดลมบนกับผลงานที่โดดเด่นแล้วครับวันนี้ยังมีความมั่นอกมั่นใจที่ได้เล่นในบ้านครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับโอ้โหนั่งอยู่ดีๆก็หงายหลังไปซะงั้นครับพูดถึงว่าในเรื่องผลงานสถิติของเกมนอกบ้านของทางอันดอร่าครับก็ถือว่า แพ้มากกว่าชนะอีกครับดังนั้นครับไม่ต้องคิดเยอะบ่ต้องคิดหลายครับคู่นี้ผมมึงแล้ว อันเมเลียน่าสนใจหลายหลายไปลุ้นกันที่คู่ต่อไปครับไปที่ฮอลแลนด์ดิวิชั่น2ครับระหว่าง PSV ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะกัฟครับสำหรับคู่นี้ครับผลงานทางเจ้าบ้าน3เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับความมั่นอกมั่นใจแม้กระทั่งขุมกำลังศักยภาพของทีมเหนือทุกขุมเลยครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับยังมีหลุดมีร่วงมีไหลให้ได้เห็นครับ3วันดี4วันไข้ครับเอาใจยากเสียเหลือเกินเกมนอกบ้านวันนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงครับวันนี้ง่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องจัดไปที่เจ้าบ้านครับอย่าง VPS ครับหรือเวอร์ชันหนึ่งครับมองไปเลยครับสกอร์ขึ้นดอย3เมล็ด4เมล็ดวันนี้มีให้เห็นแน่นอนครับสไตล์ดุดันแลกกันตั้งแต่นาทีแรกครับพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกันที่คู่ต่อไปเลยครับไปที่ลีกสวิตเซอร์แลนด์ดิวิชั่น2ครับระหว่างเบลลินโซนาครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวาดุลครับสำหรับคู่นี้ครับฟอร์มทางเจ้าบ้านโคตรขี่กากหลายพ่อแม่พี่น้องหาเกมหลังสุดที่ผ่านมาแม้แพ้ไปแล้ว3แม้โอ้โห เอามาตรฐานอยู่ใส่มาเล่นและยังเสียประตูได้ง่ายในทุกๆนัดครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ามีความหลุดความรั่วความไหลความหลอนไปแล้วครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่ไม่มีความได้เปรียบใดๆเลยครับ ต่างจากฟอร์มทีมเยือนครับโอ้โหก็ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างต่อเนื่องครับ 3-4 เกมล่าสุดเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเครื่องกำลังแรงเครื่องกำลังฟิตเลยครับดังนั้นครับไม่ต้องคิดเยอะครับผมคัดผมจัดไว้อย่างที่บอกครับจัดไปที่ทีมเยือนครับอย่างวาดุลได้ลุ้นแน่นอนพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกันที่คู่ต่อไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องไปที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับระหว่างซานตาคาร่าครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าซ่านอกบ้านครับฟอร์มของทางเจ้าบ้านก็น่าเป็นห่วงครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาสะกดคำว่าชัยชนะยังไม่เจอโอ้โห มันก็ขี้กากขี้ลายโพดเมื่อนี้มึงได้กอดเสาให้แท้ๆต่างจากทีมเยือนครับโอ้โหก็ถือว่าฟอร์มมาดีไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับและอย่างทางเบนฟิก้าประสบการณ์ก็เหลือล้นครับไม่ว่าจะเรื่องของขุมกำลังกองหน้าล่าตรงล่าแต้มรับคมรับแข้งไว้อย่างดีครับวันนี้ออกนอกบ้านมาพร้อมกับ กำชัยชนะในมือครับวันนี้จัดไปครับที่เบนฟิก้าพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกันที่คู่ต่อไปเลยครับระหว่างปีซ่าครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานครับสำหรับคู่นี้ครับกำแพงเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนครับอย่างเอซีมิลาน ต่อให้ถึง1ช่วงตัวครับไม่ว่าจะออกมายังไงครับไม่ว่าจะเรื่องของขุมกำลังประสบการณ์หลายๆอย่างหรือแรงจูงใจในค่ำคืนนี้ครับมาตรฐานของทีมก็ถือว่าต่างกันอย่างมากครับวันนี้ทางฝั่งทีมเยือนครับเหมือนกำชัยไว้ในกำมือก่อนที่จะได้ลงสนามนะครับวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับจัดไปที่เอซีมิลานสถานแผ่นดินพ่อแม่พี่น้อง และก็เป็น signature คู่สุดท้ายครับที่ผมได้หยิบยกมาฝากครับเป็นอีกคู่ที่น่าสนใจครับระหว่างฮัลซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีครับสำหรับคู่นี้ครับแรงจูงใจหรือมาตรฐานของทีมจะเหนือชั้นอยู่ที่ทางฝั่งทีมเยือนครับไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นประสบการณ์ องค์ประกอบโดยรวมวันนี้ฟอร์มก็ถือว่ามาดีตลอดครับและก็สกอร์ที่ทำมาก็ถือว่ามีความเฉียบคมและมีความเฉียบขาดครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านอย่างฮัลซิตี้ครับผลงานของเขาก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับแต่วันนี้ยังประสบปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บไปหลายตัวครับถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าภาพก็จริงครับแต่ฟอร์มยังมีหลุดมีร่วงมีไหลให้ได้เห็นครับชั่วโมงบินมันต่างกันแน่นอนครับวันนี้ขอวัดใจเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับอย่างเชลซีครับอย่างดีก็ชนะอย่างแย่ก็แค่เสมอครับหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบอีกเวอร์ชันหนึ่งครับขอให้มองไปที่สกอร์ขึ้นดอยไปลุ้นกันเม็ดที่3เม็ดที่4 90 นาทีนี้ผมว่ามีให้เห็นแน่นอนครับก็จบกันไปแล้วครับหลากหลายคู่ที่น่าสนใจที่ผมได้คัดสรรให้ในวันนี้เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์มาได้นะครับหรืออยากได้ข้อมูลมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์ครับง่ายๆครับแค่เปิดอกเปิดใจอ่านใต้โปรไฟล์ของผมแล้วไปเจอกันได้ในชมรมครับก่อนจากกันมื้อนี้ผมมีอย่างไรครับดูบอลอย่างมีข้อมูลลุ้นบอลอย่างมีความหวังและรอเรียกอีหมอยเก็บตังค์ได้เลยครับก่อนจากกันมื้อนี้มันหมานคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีครับ